สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน เป็นที่ทราบกันดีว่าสินค้าแบรนด์เนมต่างๆนั้น ล้วนเป็นที่นิยมมากในหมู่เซเลบคนดัง รวมไปถึงคนธรรมดาทั่วไป ขอหมายเหตุตัวโตๆเลยว่า คนธรรมดาที่มีทุนทรัพย์ที่เอื้ออำนวยด้วยนะครับ แล้วสินค้าแบรนด์เนมเนี่ย หมายถึงสินค้าแบบไหนกันเหรอ ราคาต้องแพงมากหรือเปล่า เรามาหาคำตอบกันครับ คำว่า Brandname นั้นน่าจะหมายถึง สินค้าที่มีคุณสมบัติแยกออกมาเป็นข้อๆ ดังนี้ หนึ่ง ด้านการออกแบบจะต้องเป็นการดีไซน์ระดับโลก คือเป็นที่ยอมรับกันในวงกว้างขวางว่ามีความสวยงาม น่าสนใจ น่าดึงดูด และเป็นที่หลงใหลของคนทั่วโลก ซึ่งส่วนมากก็จะได้รับการออกแบบจากดีไซเนอร์ชั้นนำที่มีชื่อเสียงระดับโลกทั้งนั้น สอง ตัวสินค้ามีคุณภาพดี ซึ่งก็มักจะผลิตจากวัตถุดิบที่ไม่สามารถหาได้ทั่วไปตามท้องตลาด ผ่านการคัดสรรเลือกเฟ้นมาเป็นอย่างดี พร้อมทั้งมีกระบวนการผลิตที่มีความประณีตและใส่ใจคุณภาพมากกว่าปริมาณ สาม ส่งเสริมในรสนิยมผู้ใช้ ว่าเป็นผู้ที่มีรสนิยมที่ดี บ่อยครั้งที่เรามักจะได้ยินว่าสินค้าแบรนด์เนมทั้งหลายนั้น ตั้งราคาแพงเกินความเป็นจริง ซึ่งนั่นก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคล แต่หากพิจารณาด้วยหลายปัจจัยแล้ว ของที่เราจ่ายด้วยราคาสูงๆนั้น คุณค่ามันก็มักจะสูงขึ้นตามราคาไปด้วย ของทุกอย่างบนโลกนั้นล้วนมีคุณค่าของตัวเอง ถ้าเรานำไปใช้อย่างถูกวิธีนะครับ เกริ่นมาซะนานเลย ได้เวลาไปดูไฮไลท์ของงานกันแล้ว นอกจากของสวยๆงามๆที่เหล่าดีไซเนอร์นั้นได้รังสรรค์แก่ชาวโลกแล้ว ก็ยังมีแบรนด์เนมแปลกๆหลายๆชิ้น ที่ผมคิดว่าสินค้าเหล่านั้นไม่น่าจะทำออกมาขายได้ แถมราคาก็แพงหูฉี่เลยแหละ จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย มาถึงของชิ้นแรก เก้าอี้จิ๋วฝังเพชร ที่คุณสามารถนำมาสะพายข้างเพื่ออะไรก็ไม่รู้ และสนนราคาอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบห้า เหรียญ หรือประมาณ สองหมื่นหกพันแปดร้อย บาท กระเป๋าของหลุยส์วิตตอง รูปทรงเครื่องบินที่มีมูลค่าประมาณ หนึ่งล้านกว่าบาท สำหรับนักเดินทางแล้ว ควรจะมีติดตัวไว้สักใบนะ ก้อนอิฐแนวสตรีทของสุพรีม กับราคาราว สามร้อย เหรียญ หรือราคาเฉียดหมื่นต่อก้อน ถึงอันต่อมาผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเจ้าของเนี่ยเขาคิดอะไรอยู่ ถึงได้เป็นเจ้าของของหินในราคา หนึ่งร้อย เหรียญ หรือประมาณ สามพัน บาท แล้วมันจะใช้ประโยชน์อะไรได้เนี่ย มีใครอยากเอาที่ล็อกจักรยานมาห้อยคอบ้าง นี่คือสร้อยรูปทรงที่ล็อกจักรยานในราคา แปดร้อยสี่สิบห้า เหรียญ หรือประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาท หรูหราหมาเห่า กระเป๋าห้อยผลไม้ปลอมของหลุยส์วิตตอง ในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญ หรือประมาณ สามแสนสี่หมื่น บาท กระเป๋าอะคริลิกรูปกุ้งค็อกเทล พร้อมสายสะพายโซ่อะคริลิกในราคา หนึ่ง พันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เหรียญ หรือประมาณ สี่หมื่นสี่พัน บาท กระป๋องเงินแท้ของ Tiffany and Co ที่มีราคา หนึ่งพัน เหรียญ หรือประมาณ สามหมื่น บาท เพื่อนๆว่ารูปทรงมันคุ้นๆไหมนะ อีกไอเทมหนึ่งของ Tiffany and Co ที่หรูกว่า นั่นก็คือก้อนไหมพรมเงินแท้ที่มีราคา เก้าพัน เหรียญ หรือประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น บาท ที่คั่นหนังสือรูปคลิปหนีบกระดาษ ทางด้านสีเงินราคาประมาณ ห้าพัน บาท ส่วนสีทองนั้นใช้ทองคำ สิบแปด เค ราคา สี่หมื่นห้าพัน บาท บ้านเรือนกระจกของ Tiffany and Co อีกเช่นกัน ทำมาจากเงินแท้ สองร้อยเจ็ดสิบห้า เค หรือประมาณ แปด ล้านกว่าบาท ราคาประมาณเนี้ย ซื้อบ้านจริงๆได้หลังหนึ่งเลยนะเนี่ย โต๊ะปิงปองที่มีรูปทรงเป็นเกาะอีสเตอร์ สนนราคาอยู่ที่ สี่พัน เหรียญ หรือประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท นี่ยังสงสัยอยู่เลยนะ ว่าเวลาเล่นเนี่ยเขาเล่นกันยังไง รองเท้ารูปทรงประหลาดของบาเรนเซียกา ราคาประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เหรียญ หรือประมาณ สามหมื่นแปดพัน บาท แจกันใส่ดอกไม้รูปทรง เอิ่ม กับราคา หกร้อย เหรียญ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ชุดโปร่งแสงที่ทำให้คุณโดดเด่นได้ไม่เหมือนใคร กับราคา สามพันสองร้อยยี่สิบ เหรียญ หรือประมาณ เก้าหมื่นหกพัน บาท ถ้าอยากดัดผมแบบหรูหราต้องนี่ ที่ดัดผมทองคำ ราคา สองร้อยแปดสิบ เหรียญ หรือประมาณ แปดพันสี่ร้อย บาท ว่าแต่คุณน่ะต้องใช้กี่ชิ้นบนศีรษะกันแน่ล่ะ ไฟแช็กทองคำขาว สิบแปด กะรัตแท้ กับราคา หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ หรือประมาณ แปดแสนหนึ่งหมื่น บาท หมวกหนังรูปทรงแปลกๆ กับราคา หนึ่งพันสามร้อย เหรียญ หรือประมาณ สามหมื่นเก้าพัน บาท อันสุดท้ายเป็นกุญแจมือของมาเรียเทส สนนราคาอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบห้า เหรียญ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ว่าแต่คุณน่ะจะซื้อไปทำอะไรกันล่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ กับของแบรนด์เนมแปลกๆ ที่เรานำมาให้เพื่อนๆดู ถ้าของที่ให้ชมข้างต้นนั้นเกิดโดนใจใครเข้า ก็ไปหาซื้อกันนะครับ แต่ว่าของแบบนี้ก็ขึ้นอยู่กับรสนิยมของแต่ละคนกันนะครับ หวังว่าเพื่อนๆ คงจะได้รับความรู้และความสนุกจากคลิปวิดีโอไม่มากก็น้อย หากเพื่อนๆชอบแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Mitao ด้วย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ